เมื่อเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบกำลังเป็นที่สนใจและติดตามอย่างร้อนแรง Samsung ก็เตรียมพร้อมเปิดตัวรุ่นแรกของแบรนด์ในเร็วๆนี้ ซึ่งถูกเรียกว่า Samsung Galaxy Z TriFold หรือ Galaxy Z Fold ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบที่น่าติดตามและสนใจมากที่สุดในปัจจุบัน แต่เมื่อพูดถึงสเปคของสมาร์ทโฟนนี้มีข่าวลือและรายงานจากต่างๆ ที่เป็นเรื่องสนุกและน่าสนใจมาก และนี่คือสิ่งที่เราได้รู้จากข่าวลือและรายงานต่างๆ ชิปเรือธงและความเร็วสูงสุด สำหรับชิปเซตที่จะใช้ใน Galaxy Z TriFold มีข่าวลือว่าจะเป็นชิปเรือธงจาก Qualcomm ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง 4.32 GHz หรือ 4.61 GHz ซึ่งเป็นความเร็วที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นตัวชี้วัดของความเร็วสูงสุดในปัจจุบัน แต่ถ้าจะพูดถึงความเร็วแบบเต็มรูปแบบก็ต้องพูดถึงความสามารถในการทำงานของสมาร์ทโฟนอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ซึ่ง Galaxy Z TriFold ก็เป็นตัวอย่างที่ดี กล้อง 200 ล้านพิกเซล สำหรับกล้องของ Galaxy Z TriFold มีข่าวลือว่าจะมีความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นความละเอียดสูงสุดในปัจจุบัน และนี่คือการเติบโตของเทคโนโลยีกล้องในสมาร์ทโฟนทำให้เราได้รับภาพถ่ายและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงมากขึ้น แต่ถ้าจะพูดถึงกล้องของสมาร์ทโฟนก็ต้องพูดถึงความสามารถในการถ่ายภาพในแบบหลากหลาย และความสามารถในการปรับปรุงภาพด้วยตนเอง ซึ่ง Galaxy Z TriFold ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ แบตเตอรี่และความจุ สำหรับแบตเตอรี่ของ Galaxy Z TriFold มีข่าวลือว่าจะมีความจุ 5,437 mAh ซึ่งน้อยกว่าข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสงสัยและน่าสนใจ แต่ถ้าจะพูดถึงแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนก็ต้องพูดถึงความสามารถในการใช้งาน และความสามารถในการปรับปรุงความจุและความปลอดภัยของแบตเตอรี่ ซึ่ง Galaxy Z TriFold ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ ตัวเครื่องและความบาง สำหรับตัวเครื่องของ Galaxy Z TriFold มีข่าวลือว่าจะมีความบาง 3.9 มิลลิเมตร เมื่อพับจอ 3 ทบเข้าหากันและ 4.2 มิลลิเมตร เมื่อกางหน้าจอออกจากกัน ซึ่งเป็นความบางที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นตัวชี้วัดของความบางสูงสุดในปัจจุบัน แต่ถ้าจะพูดถึงตัวเครื่องของสมาร์ทโฟน ก็ต้องพูดถึงความสามารถในการออกแบบ และความสามารถในการปรับปรุงความบางและความสะดวกในการใช้งาน ซึ่ง Galaxy Z TriFold ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ จำนวนการวางจำหน่ายและราคา สำหรับจำนวนการวางจำหน่ายของ Galaxy Z TriFold มีข่าวลือว่าจะมีจำนวนจำกัดเพียง 20,000 30,000 เครื่องในประเทศเกาหลีใต้และบางประเทศในเอเชียก่อนเป็นลำดับแรก แต่ยังไม่ทราบว่ามีกำหนดการวางจำหน่ายทั่วโลกเมื่อไร และสำหรับราคาของสมาร์ทโฟนนี้ มีข่าวลือว่าจะมีราคาสูงกว่าสมาร์ทโฟนพับจอได้รุ่นถัดไปของแบรนด์อย่าง Galaxy Z Fold 8 ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตาม แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือและรายงานจากต่างๆ เท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นจริงหรือไม่ก็ได้ แต่สำหรับ Galaxy Z TriFold ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าติดตามและสนใจมากที่สุดในปัจจุบัน และเราเฝ้าดูว่าจะมีการเปิดตัวจริงอย่างไร และสเปคจริงจะเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากที่สุด และนี่คือสิ่งที่เราได้รู้จากข่าวลือและรายงานต่างๆ ที่เป็นเรื่องสนุกและน่าสนใจทำให้เราเฝ้าดูว่าจะมีการเปิดตัวจริงอย่างไร และสเปคจริงจะเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากที่สุด